ทำไม เราบวชมาตั้งนานทำไมเราจึงไม่มีบริวารไม่มีพวก ไอ้คนนั้นเพิ่งบวชมาทำไมมันมีชื่อเสียงพูดอะไรคนก็ฟังคนก็ฟัง มันรับไม่ได้มันทนไม่ได้อะ เราพูดดีดีกล่าวธรรมะถูกต้องอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนด้วยนะว่างั้นนะ ไม่มีใครจะฟังเลยเว้ย แต่นั้นพูดผิดด้วย พูดผิดนู้นนี่นั่นเคืองทันทีเลย เพราะอะไรถึงเคือง เพราะอะไรถึงเครียด เพราะอะไรถึงไม่พอใจ ก็ไอ้นี่แหละมัจฉริยะและริษยานี่แหละ แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่เคืองทำยังไงจะไม่ริษยาทำไงถึงจะไม่ตนี คุณก็พิจารณากรรมและผลของกรรมด้วยใช่ไหม ปัญญาต้องไปเห็นกรรมและผลของกรรมเขาสั่งสมอัธยาศัยกันมา บางทีเขาเป็นครูอาจารย์กันเป็นพ่อแม่ปู่ตายายายเป็นเพื่อนกันมาไม่รู้กี่สังสารวัฏเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณไม่รู้ ต่อให้คุณพูดถูกยังไงเขาก็ไม่มาหรอก นี่คุณไม่เข้าใจความจริงไงอย่างบางคนเนี่ย มีบริษัทเนี่ยมีลูกน้องจงรักภักดีไอ้เราเนี่ยมีลูกน้องโอ้โหทำไม ไม่เคยจงรักภักดีเราเลยแล้วก็เลยขัดเคืองเราก็ทั้งให้ทั้งทุ่มเททั้งอะไรต่างๆมันก็ไม่รักมันก็ไม่นับถือเราไอ้คนนั้นน่ะทั้งด่าทั้งว่าทั้งโขกทั้งสับมันก็ไปออยู่ไอ้คนคนนั้นแหละ เราก็ไปเคืองเขา ใช่ไหม เคยเป็นไหมเล่า ฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยลืมตาขึ้นมาอย่าหลับอย่าหลับ อย่าทุกข์ใจเมื่อ จะเราเห็นคนอื่นสอนผิดพูดผิดอะไรผิดเนี่ย แต่มีคนไปนับถือไปเชื่อทั้งหลายเหล่านี้ เราก็ต้องยอมรับความจริงตรงนั้นด้วยว่าเขาสร้างเหตุปัจจัยมาร่วมกันแล้ว ยกเว้น ศักยภาพมีความสามารถที่เราจะอนุเคราะห์เหมือนพระเทวทัตพาลูกศิษย์ไปห้าร้อย แยกออกจากพระเจ้าแยกแยกลงสังฆแยกสังฆกรรมที่ทำสังฆเภท พระพุทธเจ้าให้พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปตามกลับพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปหวง พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไม่ได้ไปหวง แต่ต้องการไปชี้แจงความจริงให้เกิดขึ้นและเห็นอัธยาศัยของภิกษุห้าร้อยรูปนั้นจะสามารถแทงตลอดอริยสัจ แล้วไปก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เมื่อท่านไปกล่าวแนะนำเบ็ดเสร็จภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ทิ้งพระเทวทัตหมดเลยพระเทวทัตสิทั้งริษยาทั้งตนีอ้วกเลยเนี่ย ก็อักออกมาเป็นเลือดเลยเห็นไหม ต้องการชี้เห็นว่าในริษยาตนีมันแรงขนาดนั้น ครั้งใดที่เราเห็นคนอื่นแล้วเราเราทุกข์เราเครียด เห็นอาการแบบนี้นั่นแหละ ถ้ากรรมนี้ให้ผล ถ้าเรายังเวียนว่ายในสังสารวัฏอยู่ ถ้าไปเกิดเป็นเปรตนะ หรือเป็นอสุรกาย เราก็จะไปอ้วกออกมาเป็นเลือด เมื่อเห็นคนอื่นถูกได้รับการยอมรับนับถือ ได้รับการยกย่อง ก็ไปเจ็บปวดในสังสารวัฏเป็นแบบนี้ ไอ้มัจฉริยะริษยามันมีโทษอย่างนี้จริงๆ ละมันเสีย ทุกครั้ง มีสติสัมปชัญญะสกัดมันเสีย อย่าให้มันโผล่หัวมา มันโผล่มาเนี่ยรู้แล้วว่ามันมีอยู่ ก็ขวนขวายมนสิการใส่ใจถอนมันเสีย เข้าใจไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะมันเป็นตัวขัดขวางการบรรลุธรรม เธอจะไม่ได้วิปัสสนาญาณ ศีลสมถะวิปัสสนาญาณจะไม่เกิดเลย เพราะนั้นมันยังมีอยู่ ยังมีเกิดได้ไง ฉะนั้นมันจะต้องละ ต้องละตั้งแต่ตัดเนี่ย ละตั้งแต่ทาน ละตั้งแต่ศีล <coughs> ละตั้งแต่สมถะ และก็วิปัสสนาญาณ <coughs> ทานศีลก็ละเป็นแต่ทางคะ <coughs> สมาธิก็ละวิคัมปนะ วิปัสสนาก็เป็นแต่ทางคะ แต่ทางคะเชิงลึก ประชุมมรรคได้เมื่อไหร่ ถึงจะขาดออกจากขันธสันดาน เด็ดขาด ท่านผู้นั้นก็จะไม่มีมัจฉริยะ ไม่มีริษยาอีกต่อไปเลย นี่เป็นแบบนั้น เป็นด่านแรกที่พระโสดาบันต้องละ แต่ถ้าใครปรารถนาเป็นพระโสดาบันยังมีกิเลสตัวนี้เกิดอยู่ เธออย่าหวัง เธอพลาดจากศาสนาของพระพุทธเจ้าทันทีเข้าใจยัง?